ครับก็กราบสวัสดีครับพบกับผมในช่อง PES Thailand Club เช่นเคยนะครับ กิจกรรมที่อัปเดตในวันนี้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแจกตัวการ์ด Big Time เวอร์ชันเก่านั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นครบรอบ 30 ปีของเกมโคนามินั่นเองนะครับ หรือว่า Winning หรือ PES นั่นเองนะครับ แน่นอนครับว่าครบรอบ 30 ปีเนี่ยเราจะพ้นใครไม่ได้นอกจากลีโอเนลเมสซี่ซึ่งเป็น partner มาตั้งแต่นมนานเลยนะครับสำหรับตัวลีโอเนลเมสซี่นั่นเองที่อยู่กับเกม PES หรือว่าเกม Winning มาควบคู่กันมานั่นเองนะครับ แน่นอนครับกิจกรรมนี้ก็มีการจัดขึ้นนะครับในรูปแบบของตัว Apply for World Festival สำหรับตัวกิจกรรม eFootball ครบรอบ 30 ปีนะครับ รูป Ambassador ก็จะเป็นยามาลแล้วก็เรียวเนลเมสซี่นั่นเองนะครับ ซึ่งให้ร่วมกิจกรรมที่ตัวกิจกรรมโตเกียวนั่นเอง รวมถึงกิจกรรมที่อัปเดตมาในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมแคมเปญอาชีพหรือว่าการเคลียร์เคสนั่นเอง รวมถึง Special Login Preset นั่นเองนะครับ คือเราจะล็อกอินได้รับตัวแพ็คเนี่ยประมาณ 4 ครั้งนั่นเองนะครับในการ Special Login มีวันไหนบ้างมาลุ้นกัน แล้วก็การ์ดรูปแบบใหม่นั่นเองนะครับในช่วงของ Epic นั่นเอง เปลี่ยนพื้นหลังเป็นรูปแบบของตัว PES 2009 2003 PES อะไรก็ว่ากันไปนั่นเองนะครับตามรูปแบบของตัวนักเตะนั่นเองนะครับแล้วก็ครั้งหลังเนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบของพวก PlayStation 2 พวก P2 นั่นเองนะครับหรือว่าเป็นพวกการ์ดแบบเก่าๆนั่นเองนะครับพื้นหลังนะตั้งแต่ของโคนามินั่นเอง รวมถึงตัว Big Time เนี่ยคูณ 20 เลยนะครับคือจะเปิดใช้งานก็คือวันที่ 10 เดือนหน้านั่นเองนะครับใกล้แล้วนั่นเองนะครับนี่ก็คือระยะเวลาของกิจกรรมที่มีทั้งหมดทั้งมวลนั่นเองนะครับระยะเวลากิจกรรมของตัวนี้นั่นเอง จะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็คือวันที่ 26 แล้วก็ 28 30 ก็ว่ากันไปไล่ตามแผนของโคนามินั่นเองนะครับ คือเราจะได้รับทั้งหมดก็คือ 20 นั่นเองนะครับ ในการเปิดฟรีนะ รวมถึงตัวการล็อกอิน 4 ครั้งนั่นเองก็จะมี 26 30 วันที่ 3 วันที่ 7 ก็ว่ากันไปตามเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับสำหรับตัว Login Special Login Preset นะหรือว่าการล็อกอินได้รับตัวการเปิดฟรีนั่นแหละเอาง่ายๆนะครับ แล้วก็แพ็คตัว Big Time เนี่ยโคนามิขึ้นมาเลยนะครับว่า 3/12 เนี่ยเขาเปิดภาพมาแค่ 3 ก็คือยังเหลืออีก 9 คนนั่นเองนะครับที่ยังเป็นปริศนาอยู่นะครับ คือ 9 คนนี้จะเป็นใครบ้างที่อยู่ในแพ็คนี้รอลุ้นกันนะครับ หรือว่าถ้าเราได้หมดมันก็ดีอะดิBig Time รุ่นเก่ารุ่นใหม่เนี่ยใช้ได้เหมือนกัน ขอเอามาใช้เถอะอยากได้เหมือนกันอาจจะพวกแฟรงค์ไลกาดอะไรแบบที่ผมยังไม่เคยมีนะ แต่พ้นใครไม่ได้นอกจากเลโอเนลเมสซี่นะครับ มีแนวโน้มมาก ๆ เลยที่partner หลัก ๆ อย่างเมสซี่อาจจะกลับมาในรูปแบบของบาร์เซโลนานั่นเองนะครับ รวมถึงวันจันทร์นี้อย่าพลาดเลยนะครับสำหรับตัว Showtime หรือว่า Big Time ของลิเวอร์พูลอย่างเช่นเวอร์จิลฟานไดนั่นเองนะครับ รอลุ้นกันว่าจะโหดแค่ไหนนะครับ ใน skill ตัว Long Reach Tackle นั่นเองนะครับ รวมถึงเตรียมเงินไว้ดีๆ ด้วยสำหรับการเปิดแพ็คในวันจันทร์นั่นเองนะครับ น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ สวัสดีครับ